เจ๊ เป็นยังไงบ้างคะหายยัง ฮะ Why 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 หายแล้วยังหายแล้วโอ้โหดูหน้าดิดูหน้าเต็มกล้องเลย เออบอกคุณหมอทีว่าหนูหายแล้วหนูอยากกลับบ้านแล้ว โอ้ถ้าคุณหมอมาตรวจอะบอกคุณหมอว่ากลับบ้านนะโอเคไหม เออ เออบอกเออ เออหายแล้วเออบอกคุณหมอว่าหนูหายแล้วแม่จะกลับบ้านแล้วนะเนี่ยหนูจะกลับหรือเปล่า เออกลับไหมกลับด้วยกันไหมเออกลับนะ <laughs> ไหนดูซิโอ้โหตัวเต็มเบาะมาก <laughs> ตัวเต็มเบาะมากดูหน้าดิหน้าอ้วนมากเลยดูดิโอ้โหมุมไหนก็โอ้โห <laughs> มุมไหนก็เต็มกล้องเลยอะ
กล้องจับไปหมด
เออมุมไหนก็เต็มกล้องไปหมดเลย โอ้โห
มาอัปเดตหน่อย อยู่ที่โรงพยาบาลมากี่วันแล้ว
อยู่กี่วันแล้วอยู่กี่วัน กี่วัน ชูนิ้ว อยู่มา2 คืนกับอีก2 คืนกับอีก3 วันนี่
อาการเป็นไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าเวลตี้เป็นเคสที่ไม่หนัก
อืม
ก็คือเป็นเคสที่รักษาไว
ใช่
ก็คือหลังจากที่ admit ไปตั้งแต่วันที่
ใช่
14 admit ไป14ปุ๊บเนี่ยพบเชื้อว่าเวลตี้เป็น RSV นะคะซึ่งเป็นโรคที่กำลังระบาดในเด็กตอนนี้มากๆเป็นโรคที่ใจร้ายกับเด็กมาก
ใช่
เพราะว่าเป็นที่มาโรงพยาบาลเนี่ยคือเด็กที่อยู่ในห้องเนี่ยคือเป็น RSV เหมือนเวลตี้หมดเลยแต่ว่าเคสของเวลตี้ก็คือมีอาการไอมีเสมหะไม่มีไข้
อืม อืม
ไอไม่ใช่ไม่มีไข้ใช่ไหมลูก <laughs> พูดด้วยไม่มีไข้แต่ว่ามีเสมหะแล้วก็คือไอทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าพอพบเชื้อแล้วก็เลยให้น้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ากลับไปบ้านปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
<laughs>
อาจจะมีสิทธิ์ที่จะลงปอด
ใช่
ก็เลยตัดสินใจก็คือ admit เลยรักษาด้วยการ1พ่นยาทุกๆ4 ชั่วโมง
พ่นยาตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือแบบว่าทุกๆ4ชั่วโมงเวลตี้ต้องพ่นยาทุกวันทุก4ชั่วโมง
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งของวันแรกที่เข้ามาก็คือดูดเสมหะอันนี้คือเป็นการดูดเสมหะที่แบบเราสองคนไม่ได้อยู่เห็น
อืม ใช่
เพราะว่า
จริงๆมีคลิปแหละแต่ว่าขอไม่เปิดให้ดูเพราะว่ามันจะดูเป็นความรุนแรงแต่ว่าเรามาทำคลิปนี้เพราะว่าอยากที่จะเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับบ้านที่มีเด็กเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ใช่เพราะว่ามัน ใช่แล้ว
เพื่อ
ก็คือพอเวลตี้ดูดเสมหะไปแล้วเนาะแล้วก็วิธีการรักษาอย่างหนึ่งก็คือเคาะปอด
อ่า เคาะปอด
เขาจะมีแบบ
ซึ่งเคาะปอดเราลงให้ดูอยู่แล้ว
เคาะปอดเอาลงได้ใช่เพราะว่าเคาะปอดเนี่ยน้องจะไม่เจ็บจะเป็นการระบายเสมหะ
ใช่ อ่า
เพื่อให้แบบว่าให้เสมหะละลายแล้วก็
ใช่
ออกมาทางน้ำลายออกมาทางอะไรแบบนี้
แต่บางเด็กบางคนก็กลัวนะเพราะว่ามันเหมือนการทุบอกแบบตึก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 แต่จริงๆเขาไม่ได้ทุบนะเขาจะใช้อุ้งมือให้มันแบบ
ใช่ใช่เด็กบางคน มันจะแบบ มือ
ละลายเสมหะ
แล้วก็มีอาการมีอะไรอีกอ่ะ
น้ำมูกมีนิดนึงอ่ะวันที่มาถึงอ่ะเพิ่งมีครั้งนั้นแล้วก็นั่นแหละคุณหมอก็เอาไปตรวจ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้ก็ยังมีอาการไออยู่แล้วก็มีเสมหะนิดๆได้ยินเสียงแต่ว่า
แต่ไม่คืดคาด
ไม่คลืดคลาดแล้วสาเหตุหลักๆก็ต้องยอมรับว่ามาจากผมนี่แหละคือจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าความประมาทแล้วก็ชะล่าใจด้วยที่แบบว่าตัวเองเป็นหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกคงไม่เป็นหรอกเราคงไม่ติดหรอกยังแบบไปใกล้ลูกอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบว่ามาทำคลิปเพื่อจะแบบเป็นเตือนภัยทุกๆคนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์กับใครที่มีเด็กเล็กนะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ลูกหรือว่าเริ่มมีอาการอะไรเงี้ยคือแนะนำเลยเพราะว่าเด็กอะภูมิต้านทานเขายังต่ำถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอย่างอากาศมันเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยถ้าตัวเองแบบเขาเรียกไข้ไม่มีอาการเจ็บคอเป็นหวัดอะไรเงี้ยอยู่ห่างจากลูกเลยนะครับแยกกันเลยอย่าเพิ่งเข้าใกล้เขาเพราะว่าโรคนี้มันอันตรายแล้วก็ร้ายแรงต่อเด็กบางคนเป็นขั้นหนักก็คือว่าหวัดเนี่ยมันลงปอดอันนั้นอะคือมันร้ายแรงถึงขั้นบางคนแบบ
ต้องเจาะเลือดต้องฉีดยา
คือเจาะเลือด บางคนเข้าห้อง ICU เลยนะ
ใช่
แต่ว่าเวลตี้อ่ะยังถือว่าเป็นขั้นที่แบบ
รักษาไวก็คือเราก็คือเตือนเหมือนแบบอยากเตือนอย่างเราก็เป็นพ่อแม่มือใหม่ด้วยแต่ว่าเราได้เจอแหละเราได้เจอเหตุการณ์แล้วก็เลยสามารถที่จะแบบมาเตือนแม่แม่พ่อพ่อมือใหม่ได้นะคะว่าถ้าเกิดว่าลูกมีอาการไอ
ใช่ ใช่ อืม อืม
แค่แอะเดียวเนี่ยหาหมอเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเรารักษาไว
ใช่
อาการจะไม่รุนแรงแล้วก็จะรักษาหายเร็วลูกก็จะไม่ทรมานมากนะคะอย่าชะล่าใจเหมือนเราก็ยังชะล่าใจเพราะว่าตัวพี่เบลเองอ่ะเป็นหวัดอุ้ยเองอ่ะเป็นหวัดเองอ่ะเป็นหวัด
อืม ใช่แน่
ใช่แน่
เสียงหนึ่งบุ๊บ
เสียงนี้ใช่แน่ก็คือพี่เบลเนี่ยเป็นหวัดเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้ อึก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปอธิบาย
อืม
อันนี้เพราะว่าอยากเป็นเคสที่เราเองก็อยากจะเตือนพ่อแม่มือใหม่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะอธิบายอ้าว
อ้าว อ้าวเรียก ไอ้อย่าหนีสิ
เอาก็อึอยู่ไม่ใช่หรอ เหม็นโชมาก เหม็นโชมากเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ไม่มีใครว่าไม่มีใครว่าลูกก็ขี้ไปติ ต่อเมื่อกี้นี้บอกว่าให้พูดถึงเรื่องเตือนภัยสำหรับใครที่มีลูกน้อยอยู่ที่บ้านนะครับผม
ใช่เตือนพ่อพ่อแม่แม่มือใหม่
ใช่เราเนี่ย
หรือใครที่ยังไม่ได้แบบ
คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยชะล่าใจ
อือฮึ
เหมือนอย่างที่บอกไปคือชะล่าใจด้วยตั้งแต่พอรู้ว่าตัวเองเป็นหวัดเนี่ยแต่จริงๆก็ไม่ได้ใกล้ลูกหรอกแต่ก็ถือว่าไม่ใกล้มันก็ใช้อากาศเดียวกันก็ยังไปหาไปอุ้มอะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้นอนด้วยนะแต่ว่านั่นแหละผมแค่อยากจะมาบอกว่าณวันที่เป็นมือใหม่เราก็เองก็จะชะล่าใจเขาเรียกความประมาท
อือฮึ อือฮึ แต่ก็ไม่ได้นอน อือฮึ
เราก็คิดว่าลูกคงไม่เป็นไรมากหรอก
จริงๆเราก็ระวังอยู่แล้วนะ
เรา เพราะเราก็ไม่ได้เป็นไข้ ก็แค่เจ็บคอมันคงไม่ถึงเด็กหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความคิดที่ความแบบประมาทด้วยแต่ว่าเวลาเด็กเป็นจริงหนักกว่าเรานะครับเพราะว่าภูมิต้านทานของเด็กเนี่ยเขายังต่ำเพราะนั้นเอาเคสผมไว้เป็นอุทาหรณ์เพราะว่าณวันที่พูดเนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่เห็นถึงความสำคัญหรอกเพราะว่าตัวผมเองก็มองไม่เห็นแต่วันที่ลูกมาโรงพยาบาลเมื่อไหร่จะเห็นวันที่เขาจะต้อง
ไม่มี โดนดูดเสมหะ
โดนดูเสมหะ
โดนแยงจมูกแบบ
ใช่
สองข้าง
คือเอาลองนึกดูว่าเราตรวจโควิดอะเราโดนแยงจมูกอะ
เรายังรู้สึก
เรายังรู้สึกขนาดไหนอันนี้เด็กอะครับเขาก็โดนเหมือนกันใช่เพราะว่าแต่หมอเขาทำหน้าที่เขานะไม่ได้ทำแรงอะไรแต่เพียงแต่ว่าเราอะในความเป็นพ่อแม่อะมันจะมีความรู้สึกว่าโอ้โฮ
โดนสองข้างเลย เหมือนทำใจไม่ได้เหมือนแรงเหมือนแบบเอ้ยไม่อยากให้ลูกทำแบบนี้เลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันคือการรักษาของเขา
ใช่ ถูกต้อง มัน ใช่ณวันที่มาเนี่ยแต่คุณหมอก็เตือนแล้วแหละบอกว่าเฮ้ยพ่อแม่เนี่ยจะอยู่ดูจะไหวไหมแต่ว่าส่วนใหญ่พ่อแม่เขาจะ
ดูไม่ไหว
ดูไม่ไหวกันแล้วเราก็
แล้วเราก็ไม่ได้คนที่ดู
ใช่แล้วเราก็ดูไม่ไหวจริงๆครับผมก็คือแค่ออกมาหน้าห้องแล้วได้ยินเสียงนี่คือแบบนี่เขาเช็ดน้ำตาแล้วเราก็คอเบ้าแล้วอะไรเงี้ยคือ
ใช่ คือแบบมัน
มันเป็นความรู้สึกหดหู่มากที่ได้เห็นแต่คุณย่าเขาเป็นคนรับเคราะห์นะซึ่งทนไม่ได้คุณย่าร้องเลย
ใช่ คุณย่าก็ร้องคุณยายก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ คุณย่าที่จับกล้องอยู่
จับกล้อง
<chuckles> แม่ทำไมนิ่งขนาดนั้นกลัวมันกระจกเหรอ
<laughs> แม่บอกว่ากลัว
เดี๋ยวมันเคลื่อน
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็จะเป็นไอ้นี่ไงแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ
ตากล้อง
ตากล้องเป็นตากล้องมือใหม่
ใช่
ก็ถ้าถามในมุมแพรเนี่ยแพรอยากจะเตือนพ่อแม่มือใหม่นั่นแหละอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าลูกอ่ะมีหลายคนด้วยถามมาว่าบอกได้ไหมว่าอาการเริ่มต้นเป็นยังไงเพราะว่าเขาจะได้ระวัง
อืมอา
โอเคหนึ่งเลยนะคะถ้าเกิดว่าลูกอ่ะมีอาการไอโรคนี้เนี่ยจะนำด้วยการไอแล้วก็มีเสมหะแล้วก็หายใจคลืดคลาดถ้าลูกมี3อาการนี้นะคะทุกคนให้
พาหาหมอเลย
รีบเลยให้รีบพาหาหมอเลยนะคะรีบพามาโรงพยาบาลให้คุณหมอได้ตรวจอาการว่าอาจจะเป็นหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยมันจะได้การรับการรักษาที่ไวนะคะแล้วจะไม่ลงปอดเชื้อจะไม่ลงปอดและจะไม่รุนแรงนะคะอาการที่พอไม่รุนแรงปุ๊บเนี่ยลูกก็จะไม่ได้ต้องเจ็บปวดมากนะคะอย่างเวลตี้เนี่ยถือว่าไม่หนักนะคะเพราะว่าเรามาหาไวเนาะแต่ก็ไม่หนักต่อให้หนักหรือไม่หนักเนี่ยความรู้สึกคือเราก็ไม่อยากให้ลูกเป็นเลย
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ใช่ ไว ใช่ ใช่ ถูก
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ลูกเป็นนะคะพ่อแม่เนี่ยสมมุติว่าออกไปข้างนอกกลับมาเนี่ยหนึ่งเลยนะคะเปลี่ยนแมสใหม่
อืม
เพราะว่าแมสที่เราออกไปเผชิญข้างนอกเนี่ยมันอาจจะเกาะติดสมมุติว่าเรามาอุ้มลูกเนี่ยแมสถูหน้าลูกมันก็เกี่ยวกับข้องกับการหายใจก็คือเปลี่ยนใหม่เลยนะคะล้างมือบ่อยๆหมั่นล้างมือบ่อยๆถ้าเกิดว่าใครในบ้านไม่ต้องเป็นพ่อแม่หรอกสมมติเป็นพี่น้องหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยมีอาการแบบไม่สบายรู้สึกไม่สบายรู้สึกระคายคอเจ็บคอเหมือนจะไม่สบายเนี่ยให้รีบใส่แมสเลยนะคะแล้วก็ห้ามเข้าใกล้ลูกเด็ดขาดนะคะ
อา ครับ
อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะเพราะว่าเราเองก็คิดว่าเอ้ยพี่เบลอ่ะไม่ได้นอนกับลูกอ่ะลูกคงไม่เป็นหรอกแต่ลืมไปว่าเราอยู่ในอากาศเดียวกันในอากาศเดียวกันแล้วลูกก็ต้องหายใจเข้าไปผู้ใหญ่แบบหายใจเข้าไปด้วยกันก็จริงแต่ว่าผู้ใหญ่มีภูมิไง
ใช่ อืม
ก็เลยไม่เป็นทีเนี้ยพอก็เลยไปตกอยู่ที่ลูกว่าพอมีเชื้อปุ๊บเขาก็เลยแบบรับไปเต็มๆอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ แล้วไวมากเลยนะ
ใช่
ไวมากหลังจากที่แบบ แค่เป็นแอ้เอออะไร หลังจากที่แบบพอผมรู้ว่าแบบผมเป็นอ่ะแป๊บเดียวเองเวลตี้เริ่มคืดคาดแล้ว
ใช่
แม่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าใกล้ลูกนะเนี่ยตอนเนี้ยรู้สึกเวลตี้หายใจคืดคาดแล้วพออีกวันหนึ่งไอ
อย่าเพิ่งเข้าใกล้ลูก ไอ
อะไรเงี้ยพอก็เลยมาเลยทีนี้โหพอมาโดนเลย
ก็เลยมาเลย ใช่
ทั้ง สายยางแหย่เข้าไปในคอดูดเสมหะทั้งแยงจมูกโห
อันนี้คือแบบ
ร้องดังมาก น่ากลัวมาก
สุดๆไม่เคยเห็นลูกร้องขนาดนี้ตอนนั้นที่โดนวัคซีนก็คิดว่าร้องสุดแล้วอันนี้คือสุดกว่าเพราะว่าเขาร้องนาน
ใช่ ใช่ ใช่ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เอาเคสของผมไว้เตือน
เตือนใช่ให้ระวัง
ทุกๆคนนะครับ
ระวังมากๆเพราะว่าอากาศตอนนี้เปลี่ยนแล้วแล้วก็หนาวด้วยเนาะเชื้อพวกนี้นี่ชอบอากาศเย็น
ใช่ มันชอบอากาศเย็นใช่โอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้อัปเดตอะไรอีกว่าเวลตี้จะยังไงได้ออกโรงพยาบาลวันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวอัปเดต ใช่
แถวนี้เอาคลิปนี้ประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับใครที่ถามเข้ามาใน inbox มากมายด้วย
เป็นใช่เป็นห่วงขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงน้องแล้วก็ช่วยเตือนด้วยแล้วก็คอยบอกเราว่าต้องอย่างนั้นนะเพราะเขาผ่านมาแล้วมามีพ่อแม่มือใหม่แบบที่เขาพ่อแม่ที่ลูกเขาเป็นเป็นเหมือนกันก็จะมาบอกเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ใช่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  เป็นเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตบิวตี้ให้ดูนะคะว่าได้กลับบ้านวันไหนเนาะ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
โอเค